ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ผม อยู่วงเวียนใหญ่นะครับนี่หน้าห้างเมอรี่คิงนะ อันนี้คือห้างเมอรี่คิงวงเวียนใหญ่นะครับ ห้างนี้เขาก็ปิดกันไป นานแล้วนะครับนี่
ได้ยังได้ยัง
นี่คือบรรยากาศ ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับนี่ หน้าห้างเมอรี่คิงนะครับ ก็มีร้านขายเสื้อผ้าขาย อะไรอยู่หน้าห้างนะ ผมก็จะพาเดินดูไป เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็พามาเดินดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับห้างเมอรี่คิง มีร้านขายกระเป๋าอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวจะเดินไปอ้อมวงเวียนใหญ่ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของเมอรี่คิงนะ เมอรี่คิงวงเวียนใหญ่ สมัยก่อนนี่โหคนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ตึกที่อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นโรงหนัง คาเท่นะเป็นห้าง โรงหนังสุริยานะครับห้างคาเท่ อันนี้ก็เป็นถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็เดินดูไปเรื่อยครับ วงเวียนใหญ่ ตอนนี้ก็ เวลาก็บ่ายสองกว่าๆนะ นี่คือห้างเมอรี่คิงเก่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของอยู่ ขายเสื้อผ้า วงเวียนใหญ่นะครับบรรยากาศล่าสุด พามาเดินดูนะครับนี่ก็เป็นโรงรับจำนำ นี่ก็จะเป็นทาง อันนี้จะเป็นอุโมงค์นะ เป็นอุโมงค์เดิน ลงไปนะครับ เดี๋ยว ต้องสแกน เป็นอุโมงค์นะครับนี่ลอดเข้ามา ในลาน เจ้าตากสิน อันนี้คือด้านในนะครับของวงเวียนใหญ่ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ นี่นะ ลานสมเด็จพระเจ้าตากสิน วงเวียนใหญ่นะครับ สมัยก่อนนี่เขา มีต้นไม้ใหญ่นะเหมือนกับเป็นสวนสาธารณะนะ คนเข้ามาเที่ยววงเวียนใหญ่แล้วก็เข้ามา นั่งพักผ่อนกัน ในวงเวียนใหญ่นี้นะครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่นะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่มีโต๊ะให้นั่งเล่นด้วย ก็มาออกกำลังกายได้นะมาวิ่งออกกำลังกายได้ ทางนู้นจะเป็นถนน ประชาธิปกนะครับไปสะพานพุทธ ส่วนทางนี้ก็ จะไปเพชรเกษมนะครับ เพชรเกษมไปสะพานพุทธ ทางนี้จะไปลาดย่า แล้วก็มาที่ เมอรี่คิงแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะไปดาวคะนอง นะ ก็เดินออกมาทางเดิมนะครับ ลอดอุโมงค์มาเหมือนเดิม ที่เข้าไปด้านในนะครับลานสมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ ธนาคารออมสินนะ อันนี้ร้านรับซื้อของเก่านะครับของเก่าโบราณ ร้านนาฬิกาเก่า นะครับ ทางนี้จะเป็นถนนอินทรพิทักษ์นะครับไปยี่เรือไปตลาดโพแล้วก็ไปท่าพระเพชรเกษม จรัญนะครับทางนี้ ก็ยังเป็นประตูไม้แบบ เดิมๆอยู่นะ เก่าโบราณนะ พามาเดินเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับวงเวียนใหญ่ บรรยากาศยามบ่ายนะครับ บ่ายวันอังคารวันนี้ เวลาตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะ ทางนี้จะไป แยกท่าพระนะครับไปจรัญไปบางแค ไปตลาดพลูไปเทิดไทยนะครับฝั่งทางนี้ เดินเลาะนะครับรอบๆวงเวียนใหญ่ จาก ทางไปเพชรเกษมนะครับทางนี้ก็จะมาทาง ร้านธนบุรีศึกษา ร้านชุดนักเรียนตาสมอนะครับฝั่งทางนี้ แล้วก็ไป ถนนประชาธิปกไปขึ้นสะพานปกเกล้าขึ้นสะพานพุทธนะ ที่รถวิ่งไปเนี่ย นี่คือร้านธนบุรีศึกษานะครับ ร้านเครื่องเขียนนะ จำหน่ายแบบนักเรียนเครื่องเขียนนะครับชุด ยุวกาชาด แล้วก็มีร้านสอช้างศึกษาจำหน่ายชุดนักเรียน ร้านถ่ายรูปขยายรูปนะครับ แล้วก็มาชุดนักเรียนตาสมอนะ ตาสมอนะครับ สะพานลอยตรงนี้ก็เป็นถนนประชาธิปกนะครับ มาจากสี่แยกบ้านแขกนะถนนเส้นนี้นะ นี่นะครับทางนู้นก็จะเป็นสี่แยกบ้านแขก มาจากสะพานปกเกล้านะครับ ฝั่งทางนี้สี่แยกบ้านแขกนะครับ ก็มีโรงเรียนสอนตัดเสื้อเสริมสวย นิรันดร์รัตน์นะครับ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารธนชาตินะครับ ช่วงบ่ายนะครับรถก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านทองนะครับร้านทองทวีชัย5รับฝากทอง บาทละ 23,000 ก็ยังมีร้านค้าขายพวกรองเท้าขาย อะไรพวกนี้อยู่นะ เมื่อก่อนนี่แถวนี้จะมีขายเครื่องไฟฟ้าอะไรพวกนี้ หม้อหุงข้าวโทรทัศน์พัดลมพวกนี้ ร้านทองครับ ตรงนี้จะเป็นถนน ลาดย่านะครับ มาทางห้างเซ็นทรัลลาดย่านะครับ เซ็นทรัลโรบินสันลาดย่านะแต่ตอนนี้ ก็เปลี่ยนเป็นห้างอื่นไปแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งไปทางห้างเซ็นทรัลลาดย่านะครับ ไปคลองสานครับ แถวนี้ก็ยังคึกคักอยู่ ถนนลาดย่านะครับฝั่งทางนี้ วงเวียนใหญ่ ผมจะเดินไปทางห้างเซ็นทรัลลาดย่านะครับ เมื่อก่อนก็เป็นห้างเซ็นทรัลนะตรงนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเลย เป็นเซ็นทรัลแล้วก็มาเป็นโรบินสันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้างแพลตฟอร์ม จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่คือห้างแพลตฟอร์มนะครับห้างเซ็นทรัลเก่านะ โอ้ยหรูเหมือนกัน มีอยู่พักหนึ่งก็เป็นห้างโรบินสัน อ๋อนี่คือซอยอะไรลาดย่าซอย1นะครับ ตรงนี้ มีร้านอาหารขาย ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะ ถนนลาดย่านะครับ อาหารเจกัน ฝั่งทางนี้ดูคึกคักนะครับถนนลาดย่า วงเวียนใหญ่นะครับดูจะคึกคักดีฝั่งทางนี้ มีรับคนละครึ่งด้วยนะ ขายอาหารเจกันนะครับช่วงนี้ เทศกาลกินเจนะ ก็ตรงไปก็จะไปคลองสานนะถนนลาดย่าทางนี้ แล้วผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ย พระพุทธเจ้ามหา ศาสดาโลก เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตลาดวงเวียนใหญ่นะครับนี่
เดี๋ยวไปแล้วน้องตุ๊กก็ไปนอนแล้ว
โอ้ร้านนี้ขาย20 บาท ร้านทุกอย่าง20รับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ
ตาดูไม่เห็นเดินสวยตาก็ไม่ค่อยดีสะดุดแล้วสะดุดอีก
เมื่อก่อนนี่แถวนี้นี่คึกคักมากเลยนะสมัยก่อน คนยืนรอรถเมล์เต็มไปหมดเลยนะแถวนี้ ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นะครับ ผมเดินมาฝั่งทางนี้แล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมก็จะเป็นห้างแพลตฟอร์ม นำมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เคยมาเที่ยววงเวียนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นโรงรับจำนำเก่านะ ซอยลาดย่าซอย2นะฝั่งเนี้ยอยู่ตรงข้ามกับ ซอย1นะฝั่งโน้น นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีไปออกเจริญรัตน์ได้ด้วยนะเป็นเส้นทางลัดไปออก ตลาดเจริญรัตน์ตลาด ถนนเจริญรัตน์นะครับ เข้ามาทางซอยลาดย่าซอย2นะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับฝั่งของ โรงหนังเฉลิมเกียรติ จะอยู่ทางด้านขวาผมนะ แล้วก็ตรงนี้จะเดินออกไปจะไปทะลุ ตรงใกล้ๆกับเมอรี่คิงนะครับ มันจะมีร้านขายปลาขายเสื้อผ้าอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเดินดู ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตลาดเจริญรัตน์นะครับฝั่งทางนี้ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นตลาดเจริญรัตน์ นี่เลยตลาดเจริญรัตน์ เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยนะครับ ว่ามันทะลุออกไปไหนได้บ้างนะ หัวมุมตรงนี้เมื่อก่อนนี่เป็นร้านขายขนมหวานนะ ไปตลาดเจริญรัตน์นะครับเดี๋ยวผม เนี่ยหัวมุมตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนนี่เป็นร้านขาย ขนมหวานใส่น้ำแข็งนะอย่างนี้ ใส่เขาไม่ได้ขายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านอุปกรณ์เลี้ยงปลานะ นี่คือด้านหลังของสยามรัตนานะครับ ห้างสยามรัตนา ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ เนี่ยตลาดวงเวียนใหญ่ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับนี่มีร้านขาย อาหารปลาขายปลานะ ก็เดินไปทะลุออกวงเวียนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ขายเสื้อผ้าฝั่งทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนใหญ่ ตรงนี้เป็นร้านขายผ้านะ ขายเสื้อผ้านะครับ นี่คือตลาดวงเวียนใหญ่นะ ที่ยังมีร้านขายผ้าขายเสื้อผ้าอยู่ พี่น้องท่านใดที่เคยมาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาเดินเลาะดู ว่าเป็นยังไงบ้างวงเวียนใหญ่เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ยังมีร้านขายของกันอยู่นะครับขาย ผ้าห่มผ้าปูที่นอนกระเป๋าเสื้อผ้า ผ้าม้วนเสื่อน้ำมันนะก็มีกันขายกันอยู่นะครับ แล้วก็มีร้านขาย อาหารปลาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป นะครับกับช่อง Bao Rin สวัสดีครับ